รถ 1 คัน มีเอกสาร 3 อย่าง มีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ 1. ต้องมีพรบ หากไม่มีพรบโทษปรับ 10,000 บาทเลยนะคะ ในส่วนของพรบนี้ซ่อมคนไม่ซ่อมรถค่ะ เมื่อเกิดเหตุหากมีผู้บาดเจ็บต้องเบิกเงินจากพรบก่อนทุกครั้ง
และถ้าหากวงเงินไม่เพียงพอ เราจะไปเบิกจากภาคสมัครใจหรือที่เรียกกันว่าประกันภัยรถยนต์ แต่ถ้าหากไม่มีพรบไม่สามารถต่อภาษีประจำปีได้นะคะ
2. การต่อทะเบียนหรือป้ายวงกลม เป็นการเสียภาษีประจำปีตามกฎหมาย
หากไม่ต่อภาษีเกิน 3 ปี รถของท่านจะถูกระงับทะเบียน จะต้องนำรถเข้าไปตรวจสภาพใหม่ที่กรมการขนส่งทางบก
3. ควรซื้อภาคสมัครใจหรือที่เราเรียกว่าประกันภัยรถยนต์ ประกันภัยรถยนต์จะจ่ายค่ารักษาส่วนที่เกินจากพรบ
จ่ายเงินเพิ่มหากมีผู้เสียชีวิต จ่ายค่าซ่อมรถและค่าทรัพย์สินของคู่กรณี จ่ายค่าซ่อมรถของเรา ตามประเภทประกันที่เราซื้อค่ะ